ฟ้าฟ้าดูคนนี้ดิหล่อไหม
เออหล่อดีอ่ะ
ชอบอ่ะ
จีบเลย
กดพอไปดีไหม
เอาดิ
เฮ้ยคนนี้หล่อไหม
เฮ้ยหล่ออ่ะ
เพื่อนกู เพื่อนกูเดี๋ยวคุยให้อ่ะป่ะ
เอาดิ
เออเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้
ฝากบอกให้เราฟอเพื่อนด้วย
ได้ได้ได้
โอเคตามนั้นโอเค
เพจใครวะน่ารักจัดเลยวะ
เออ
รับฟอเลยดีกว่า
รับเลย
รับแล้ว น่ารักจัด
เฮ้ยโม
ว่าไงวะ
เพื่อนกูแอบชอบอ่ะคนนี้เลยเนี่ย ฟองมาใช่ปะ
ใช่ดิรอเลยอ่ะเอาดี
เออ
น่ารักจัดเลย
มึงชอบปะ
เอาเรื่องอยู่เพื่อน
จีบเลยเพื่อน มาบอกแค่นี้แหละ
โอเคเพื่อน ไอ้เพชรกูทักหาป่าเลยดีป่ะวะ
ทักเลยดิเพื่อนไม่ทักเราไม่เกิดหรอกเว้ย
เอาดี กูทักเลยนะ
เออ
อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าจะต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้อภัย กับคำนั้น อึดอัดเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน
ป่ามีอะไรจะบอก
หืม
เรารู้สึกดีกับป่ามากเลย
จริงเหรอ
จริง เราลองคบกันดูไหม
มันจะเร็วไปหรือเปล่าเราเพิ่งคุยกันเองนะ
แล้วป่ารู้สึกดีกับเราไหมล่ะ
ก็รู้สึกดี
งั้นเวลาไม่เกี่ยวแล้วแหละ
โอเคตกลง
โอเค
เออพวกมึงกูมีอะไรจะบอก
ว่า
กูคบกับโมแล้วนะ
เฮ้ยเอาดี
จริง
นานๆนะเว้ย
Thank you มาก
แต่ว่าก็เห็นเขาบอกไม่ใช่หรอว่าคนนี้เจ้าชู้อ่ะ
กูก็ไม่รู้อ่ะแต่กูชอบโมอ่ะ
มึงก็ดูดูไปก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบหรอก
โอเคโอเค
เป็นห่วงนะเว้ย
เคเค
คบกับป่านแล้วเหรอวะกูเห็นมึงตั้งสถานะด้วยกันอ่ะ
เออคบแล้วมีอะไรปะวะ
มึงจริงจังกับป่านปะเนี่ย ไม่ใช่ทำแบบนี้กับทุกๆรอบนะ
ก็ตามที่มึงคิดเลย
เอาอีกแล้วนะมึงอ่ะ
ตามนั้น
โมทำอะไรอ่ะ
นั่งเล่นอยู่
แล้วตอนเที่ยงกินอะไรไหม
ไม่รู้เลยอะ น่าจะลงไปกินข้าว
ได้กินอะไรไหม
กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
โอเคงั้นเจอกันตอนเที่ยงนะ
โอเค เพชรเมื่อกี้มึงเห็นเนทปะวะ
เออทำไม
ไอ้เชี่ยน่ารักดีว่ะ
มึงเพิ่งคบกับป่านเองไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ แต่น่ารักดีเว้ย อะไรอยู่ เราขอไอเดียหน่อยได้ไหม
เขาไปทำอะไรอ่ะ
เราเห็นเนทน่ารักดีอ่ะ
แล้วปาดอ่ะ
ไม่รู้ดิ เราขอได้ไหม
ได้ได้ได้
ขอบคุณนะ
ไปกินข้าวแล้วนะ
โอเค
อุ้ยแพ้อีกแล้วเนี่ยเพราะมึงเลยเนี่ยโต้
โอ้ มึงอะแหละแม่งตัวถ่วง
เอ้า
ฟ้า
แม่กูตัว
เล่นเกมกันก่อนมีอะไรจะบอก
คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้ตอนอยู่บนห้องคอมใช่ป่ะไอโมอ่ะมาขอไอจีเฉยเลยเว้ยทั้งที่มันคบกับป่านอยู่อ่ะ
นี่มันคืออะไร มันเกย์เหรอ
เฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
มันทำได้ไงอ่ะ
เออ
เอาไม่รู้เหรอว่าเนทกับโต้คบกันอ่ะ
นั่นดิ
เออ
แล้วเอาไงต่อมีคนบอกป่านปะ
ใส่ไม่ได้ มึงใส่คุณตรงกูไม่ผ่าน
บอกอยู่อ่ะสงสารไอ้ป่านว่ะ
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวคุยกับมันเองแล้วกัน
คุยกับใคร
คุยกับโมมัน
อ้าว
แม่ง
ไม่มี ไม่ผ่าน
ป่าน
หืม
รู้
เป็นไรอ่ะ
รู้ไหมว่าโมแฟนแกอะมาขอไอจีเนทนะ
ฮะเอาดีโมนะ
อืมทำแบบนี้ได้ไงอะว่าแล้วต้องเป็นคนแบบเนี้ย
งั้นก็เอางี้งั้นก็เรียกเนทมาคุยเลย
เรียกเนทมาคุยเลยเหรอ
ใช่
ได้เดี๋ยวบอกเนทให้
พี่โม
ว่า
พอกินอะไรทำไมวะ
กูแค่พอเฉยไม่มีอะไร
มึงแน่ใจนะ
จริงเพื่อนไม่มีอะไรพอเฉย
โอเค
เอ้ยโต้ มึงคบกันเนี้ยมากี่เดือนแล้ววะ
ว่า น่าจะเกือบปีแล้ววะ
ใช่เหรอ
เออทำไมวะ
ไม่มีอะไรเพื่อน ไอ้เหี้ยอยู่ไอ้โต้แม่งมาถามกูเรื่องเนี้ยเฉยเลยวะที่กูฟอไป
ทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะเหมือนแบบว่า เหมือนจะต่อยหรือจะอะไรกูอ่ะ
มึงก็ระวังตัวแล้วกันเพื่อน
โอ้ยเหี้ยตัวแม่งแค่นั้นเองกูไหวกูไหว
เนท ว่างไหมอ่ะ
ว่า ว่างแหละ
ไอโมได้มาอะไรกับมึงไหม
มันตั้งแต่มันติดตามมาวันนั้นมันก็มากดใจกูเรื่อยๆอ่ะ
หรอกูไม่คิดว่าโมมันจะทำอย่างนั้นกับกูเลยอะ
อืมไอ้ฟ้าก็เตือนมึงแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่เห็นไงตอนนี้เห็นก็กูก็รู้แหละว่ามันทำตัวไม่ถูกอ่ะ
แล้วเราจะเอาไงกันดีวะกูไม่อยากคบกับมันแล้วอ่ะ
แบบนี้นะเว้ยกูก็เป็นเพื่อนโมมานานกูทนเห็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วว่ะ
ทำไมวะมีเรื่องอะไรวะ
โมมันจ้องจะเอาเนทอ่ะมันเป็นคนมาพูดกับกูเองเลยมันนอกใจป่านด้วย
เอาดีมันทำแบบนั้นทำไมวะ
กูก็ถามมันนะว่ามึงไม่กลัวโต้เล่นงานเหรอมันบอกว่ามึงอะตัวแค่นี้ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย
เฮ้ยเพื่อนขอบใจมาก เดี๋ยวเคลียร์เอง
โอเคเพื่อน คิดถูกปะวะที่บอกโต้ไปแบบนี้เนี่ย โอ้
นายเพื่อนมีอะไรช่วยวะ
มีอะไรวะ
ไอโมแม่งมันจะแย่งไอเน็ตว่ะ
เออเดี๋ยวจัดการให้เอง
จัดการให้ด้วยนะเพื่อนตอนเย็นนี้
ได้เลย จัดไป
จัดไปเพื่อนขอบใจมาก
เจ๊
โมมจะเอาไอ้เน็ตเหรอวะ
กูไม่เอาอ่ะกูแค่ฟอยเฉย
มึงไม่ต้องมาไอ้นี่เลยกูถามไอ้เพชรมาละ
เอาไอ้เบสมึงหักหลังกูเหรอ ไอ้เหี้ยกูบอกกูไม่ฟอยสัส
ฟอ
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็น
ไอ้เหี้ยมึงต่อยทำไมอ่ะ
เพื่อนใจเย็นเพื่อน
กลับเลยไอ้เหี้ยแม่ง
ไปไปเราไปดีกว่า
เฮ้ยมึง โต้ไปต่อยโมเลยนะเว้ย
ฮะเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิกูยังไม่ได้ถามเลยอ่ะ
เรื่องเนทเหรอ
เออ
ไม่เราเป็นยังไงบ้างแบบมีใครเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ไม่แล้วมึงอ่ะจะเอายังไงต่อกับโมเนี่ย
กูคงต้องบอกเลิกมันอ่ะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกกูรอดูไปก่อน
โห โหถ้าเป็นกูเนี่ยแบบไปแล้วนะ หมายถึงไปจากชีวิตใช่ไม่เป็นไรอย่าคงอย่าไปเครียดเดี๋ยวไปถามโต้ไหม
ได้
เค เฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหม
เป็นไร เป็นไรมึงเนี่ย
เอ้าก็มีคนบอกว่ามึงกับโมต่อยกันไม่ใช่เหรอ
ก็จริง
เฮ้ย รอดได้ไงเนี่ย
เป็นแค่ไปต่อยมาเฉย มันไม่ได้ตบกู
อ๋อ แล้ว ไม่มีใครเจ็บอะไรใช่ไหม
ไม่มีมีแค่โมเจ็บไปเฉย
อ๋อแล้วอันดาเราอ่ะ
อันดาเหรอ ไม่เป็นไร
อ๋อ
แล้วมึงอ่ะไก่โมอ่ะมึงเอาไง
กูว่าไม่อยู่หรอก
เออมันทำงั้นกับมึงอ่ะ
เลิกได้ก็เลิกเลยใช่ไหม
จริงเพื่อน
อุ้ยจะเจ็บไหมเนี่ย
เจ็บยังไม่โดนไม่โดน
อ๋อไม่เป็นไร
เออ ไปแล้วไปละ
เออบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ว่าไงเหรอ
ทักไปขอโทษดีป่าวะ รู้สึกผิดว่ะแม่ง ไม่น่าทำเลยว่ะ
โมมาทำอะไรวะ
ต้องขอคุยด้วยหน่อยได้ป่าวะ
ได้
นั่งนี่ เนี่ย กูอยากขอโทษว่ะ กูรู้สึกผิดว่ะ
เออกูขอโทษเหมือนกันเพื่อนที่กูใช้อารมณ์อ่ะ
เออกูรู้สึกผิดจริง ให้อภัยกู
เออ ได้เพื่อนได้ได้ได้
โอเคขอโทษนะ
ได้เพื่อน
โม
ว่า
เราเลิกกันดีกว่าไหม
ป่านรู้เรื่องหมดแล้วใช่ไหม
เรารู้หมดแล้ว
ไม่เป็นไรโมเข้าใจ
เรียนไปแล้วนะ
มองกันให้ดีเธอก็คงรู้ ในความห่วงใย ฉันมีอะไร ซ่อน
เรารู้สึกดีกับปากมากเลย
ที่ไม่รู้ที่เธอคิดอะไร มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น
ทำไม
ความจริงที่เป็นว่าฉันคิดอะไร
หนูดำ
คำนั้นที่ไม่ได้
โอ๊ย